ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 โมงแล้วทุกคน แต่ดูแดดนะฮะ เปรี้ยงเลย ไอเราเป็นคนไทยแปลว่าไม่สู้แดด แล้วก็จะเดินหลบๆให้ได้มากที่สุด
ใช่เลยแดด
เมืองนี้ก็ขับเข้ามาลึกอยู่ แต่ก็เงียบๆ ไม่ค่อยเห็นผู้คนเท่าไหร่ เขาไม่ให้เอารถข้างนอกเข้า นี่เป็นบ้านคนอยู่ เดินตาม ดอกไม้สวยมากเลย แต่นี่ไม่ใช่กุหลาบนะอันนี้
นี่กุหลาบถ่ายมือสักหน่อย
มีสีสดมาก
ดอก
นี่คือเบื้องหลังความสำเร็จ
ดอกไม้สวยมาก
นี่สีม่วงก็สวยสีเหลือง
สีเหลือง
ปีที่แล้วแม่มายังไม่สวยขนาดนี้
ไปวิวพันล้านนะคะ พ่อแม่บอกจะเชื่อได้ไหม ต้องไปดูด้วยตาตัวเอง
ใช่
แต่ระหว่างทางก็คือต้องขึ้นเนินอย่างนี้นะ
ก็คือปีที่แล้วแม่มาแล้วไง ครั้งนี้เราอยากให้ลูกมาเห็น ถ้าไม่รักลูกไม่พามานะเนี่ย เพราะเหนื่อย ร้อน
<laughs> เหนื่อยด้วยร้อนด้วย
วิวสวยนะคะ แต่ตอนนี้แดดแรงมาก
แดด5 โมงเย็น
ที่ พอบนเขาก็ยังเห็นยังมีให้เห็นอยู่ แต่ถ้าลงไปข้างล่างเมืองมันก็จะเขาก็จะตัดหญ้ากันไปหมดแล้ว แต่เขาตัดหญ้าแล้วมันก็ยังเขียวสวยงามอยู่นะ ไม่เหมือนบ้านเรา
บ้านเราก็สวย สวยแบบแห้งๆ
ใช่สวยแห้ง
สวยแบบเขาหัวโล้นจ้ะ
ๆอันนี้ยังไม่โล้นเลยเขียวชอุ่มทุกที่ทุกทิศทาง
จริง
รถมา
รถ
เริ่มจะหอบ
พี่ควรระวัง
รถมา โอ้ย ใกล้ถึงแล้วทุกคน ล้อเล่นยังไม่ใกล้เลย แต่ใกล้ตายแล้ว
อืม
ลองขึ้นเขาไปอีก
เฮ้ยจอกสวย
ขึ้นไปอีกตรงนู้นเลย อากาศดีนะ ตอนนี้พอเมฆบังแดดแล้วก็สบายสบาย
แม่เรียก
เข้าไปนี้
ตรงไปอ่ะ
ป้าย ฟาร์ม ตันด้วย เขาก็ไปทางนี้ทางนี้ไม่ได้
ตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้แฮะแต่เห็นเยอะมากเลยนะที่นี่
เนี่ย เขาไหว้อะไร
ไปตามทาง อันนั้นมันเข้าฟาร์มส่วนตัวมีป้ายอยู่
ตามทาง
สวยนะ
เออ ถ่ายรูปดิ
นี่มันนักท่องเที่ยวขึ้นไหนจะเราต้องขึ้นไปตรงนั้นอ่ะ
นี่
ไป
ต้องขึ้นไปนู่นเลย ตรงนู่น
ปูนค่ะ อยู่ตรงปูนถ้าภาษาเหนือก็ปูนยาวๆ
โอ้ยตอนนี้ไม่มีลมหายใจแล้ว มาทั้งทีก็ต้องมาให้ถึง ไปกันต่อ
มันใกล้ถึงแล้วแดดหาย
ฮึ เดี๋ยวพูดเป็นลาง นั่นไงโบสถ์
โบสถ์อยู่นี่แต่ว่าจะชมโบสถ์ต้องไปชมไกล
อ๋อ
ก็คือเราเดินไปเพื่อที่จะถ่ายวิวโบสถ์
ไม่ ที่เราจะดูไม่ใช่โบสถ์อันนี้นะ
สวยๆงามๆ
หืม
โบสถ์นี้ป่ะอันนี้เหรอ
ๆเวลาถ่ายรูปก็จะติดโบสถ์นี้
อ๋อ
มันมีโบสถ์เล็กนั่นเดินข้างนอก แล้วโบสถ์ส่วนตัว
โบสถ์ส่วนตัว
เฮ้ยนั่นบทสวดตัว
เซนต์จอห์น
เออ ต้องศรัทธา
มีนักท่องเที่ยวเอารถเข้ามาแล้วก็รถตก
ฮะ
คนจีนหรือพวกคน เกาหลีญี่ปุ่น
ฝนตกยังไงอะ
รถตก ถนนมันแคบ
<laughs> น่ากลัว จักจั่นเหรอ จุ๊บจุ๊บ
ภูเขาสวยก็น่ะดูแสงส่องสวย
อืม
ยาออมยาออม
อ่อม
boost boost energy energy
ฟังเสียงหายใจซะก่อน
<laughs> ใครทำหมวกหล่น
อืม
ขึ้นนี่ไป ปีนเขา
อันเนี้ยเหรอ
ขึ้นไปก่อนเลยทีละทีระวังลื่นนะรองเท้า
อ่า รองเท้าแตะมันก็เดินไม่ได้ลำบากขนาดนั้น ไม่ใช่สูง
ระวังข้อเท้าพลิก ฟังเสียงธรรมชาติดีกว่า ทำไมแกลงทางนี้ล่ะ อืม เฮ้ย ใกล้แล้ว ตรงนี้เอา
อย่าบอกนะมีคนขึ้นมาบนนี้
ชันเกิน ขึ้นยังไง
อืม
นี่คือวิวที่เราต้องการ <laughs> ขอหายพักหายใจก่อนที่จะถ่ายรูป
คุณพ่อขึ้นไปตรงนั้นแล้วถ่ายรูปเรามา เราอยู่ตรงนี้เลย คุณพ่อไปได้เห็นไหมเรา ไม่ได้คุยภาษามนุษย์ โอเค
ให้ปีนขึ้นไปทำไม
นั่นสิ
สอง ครึ่งตัวนะ
โอเค
มีเสียงจิ้งหรีดด้วย
อืม
กระโดด
小点的话哦，
嗯
它还是你会看得到那个吧，周围的嘛，
นับนะ
หนึ่งสองสาม
嗯
然后你看到这个，
，Yeah。
它就 highlight 这个。